มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับท่านใดที่รอการเปิดตัวราสมุสฮอยลุนนะครับก็คงจะต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับล่าสุดครับแซมลัคเฮิร์สผู้สื่อข่าวสายสโมสรจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็ระบุว่าการเปิดตัวราสมุสฮอยลุนอาจจะล่าช้าลงนิดหน่อยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบินมาที่แมนเชสเตอร์ช้ากว่ากำหนดนะครับและนั่นทำให้กำหนดในการถ่ายโปรโมตต่างๆที่สโมสรวางแผนเอาไว้ต้องเลื่อนออกไปด้วยครับกลายเป็นว่าตอนนี้ยูไนเต็ดจะโฟกัสไปที่การตรวจร่างกายของเขาก่อนและการเปิดตัวน่าจะเกิดขึ้นก่อนเกมอุ่นเครื่องที่จะพบกับลองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมนี้เวลา 18:45 น.ครับวันพุธที่ผ่านมานะครับเราได้พูดคุยกับแฟนเพจแฟนช่องในคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับความคาดหวังว่าราสมุสฮอยลุนควรจะยิงได้กี่ประตูให้กับทีมในซีซั่นนี้ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าเนื่องจากค่าตัวเงินต้นไม่รวม add-on ที่มากถึง 64 ล้านปอนด์เนี่ยนั่นอาจจะทำให้สื่อและก็แฟนๆครับอาจจะคาดหวังให้ฮอยลุนเนี่ยยิงอย่างน้อย 20 ประตูให้กับทีมรวมทุกรายการแต่ว่าการนำไปเปรียบเทียบกับเอริงบราวน์ฮาแลนด์ก็ดูจะค่อนข้างหนักสำหรับตัวฮอยลุนนะครับแม้ว่าค่าตัวที่แมนซิตี้ซื้อฮาแลนด์มาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นค่าฉีกสัญญาที่ 51 ล้านปอนด์ราคาไม่แพงนักนะครับแล้วก็เงินต้นเนี่ยถูกกว่าฮอยลุนก็จริงแต่ว่าถ้านับในเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยฮาแลนด์นั้นเรียกสูงกว่าฮอยลุนแน่นอนนะครับโดยเฉพาะจากประสบการณ์ที่เขาเนี่ยลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านั้นถึง 2 ฤดูกาลขณะที่ฮอยลุนเองนะครับยังไม่มีสื่อไหนที่รายงานค่าเหนื่อยของเขาอย่างชัดเจนนะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะเกิน 150,000 ปอนด์ถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับนั่นเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยต้องการย้ายมาเล่นให้กับกองทัพปีศาจแดงจริงๆฉะนั้นเรื่องค่าเหนื่อยคงไม่ใช่เหตุผลหลักของการย้ายสังกัดของฮอยลุนนะครับแต่ก็ไม่แปลกครับที่ว่าในฐานะผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ทุกฝ่ายรอมานานนะครับความคาดหวังจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่อาจจะเร็วเกินไปครับที่จะนำไปเปรียบเทียบกับฮาแลนด์ในเวลานี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าถ้าวัดกันตอนนี้ครับฮาแลนด์เองก็พิสูจน์ตัวเองไปแล้วว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ส่วนฮอยลุนก็คงจะต้องรอซีซั่นเปิดเพื่อแสดงผลงานกันต่อไปครับว่าไปดูข่าวในสโมสรกันสักนิดนะครับเนธานบิชอปครับในทวารวัย 23 ปีย้ายไปเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ด้วยสัญญาขายขาดไปไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับหลังจากไม่สามารถขึ้นชุดใหญ่ที่ยูไนเต็ดได้และยังไม่เคยลงเล่นในแมตช์ทางการให้กับกองทัพปีศาจแดงเลยแม้แต่เกมเดียวครับหลังจากย้ายมาจากเซาท์เอนด์เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้บิชอปเนี่ยโชคดีในอาชีพค้าแข้งนะครับส่วนการตัดสินกับเมสันกรีนวูดของสโมสรนะครับต้องคุยกับแฟนเพจแฟนช่องแบบนี้นะครับว่า ข้อมูลจริงๆก็ยังเหมือนตามที่ลอริดเวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic เคยรายงานก่อนหน้านี้นะครับว่าสโมสรจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเรื่องอนาคตของกรีนวูดประมาณสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม และก็ภายในวันที่ 14 สิงหาคมก่อนเกมระหว่างยูไนเต็ดกับวูฟนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกจะเริ่มขึ้นนะครับฉะนั้นครับแฟนๆบางส่วนหรือว่าส่วนมากที่ลุ้นให้กรีนวูดกลับมาอดใจรอกันอีกนิดเดียวนะครับทิ้งท้ายที่ประเด็นของข่าวซื้อขายสโมสรครับซึ่งไมค์คีแกน tier 3จาก Daily Mail เขียนรายงานเรื่องนี้เข้ามาหลังจากแฟนๆเนี่ยไม่เจอกับข่าวซื้อขายทีมผ่านสื่อมานานมากนะครับที่สุดแล้วครับก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับคีแกนบอกว่าการเจรจายังคงดำเนินต่อไปผู้นำยังเป็นชิกาซีเมนมัดอัลธานีจากกาตาร์แล้วก็เซอร์จิมเรดคลิฟที่เป็นต่ออยู่แค่2คนซึ่งจริงๆก็เป็นการ แข่งขันกันระหว่าง2คนนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับเราทราบกันมาได้ยินกันมาซ้ำไปซ้ำมานานมากแล้วใช่ไหมล่ะครับประเด็นก็อยู่ที่แค่ว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยต้องการเงิน 6,000 ล้านปอนด์ในการขายทีมครับแล้วก็ยังไม่มีใครจ่ายถึงเท่านั้นเองแหละครับฉะนั้นในเมื่อยังไม่มีใครจ่ายตัวเลขตรงนี้ได้พวกเขาก็ยังไม่ได้เร่งที่จะขายทีมออกไปในเวลานี้ก็เท่านั้นเองแหละครับในดีลของโซเฟียนอัมราบัตนะครับซึ่งถูกคาดหมายว่าอาจจะเป็นดีลที่ 4 นั้นฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมายืนยันนะครับว่าตัวนักเตะต้องการย้ายมาเล่นที่ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับและยูไนเต็ดเองก็เล็งการเดินดีลกับอัมราบัตเป็นเป้าหมายแรกแม้ว่าจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอในตอนนี้นะครับแต่ว่ากองทัพปีศาจแดงได้สอบถามไปยังแคมป์ทีมงานของนักเตะแล้วและการเจรจาน่าจะเกิดขึ้นหลังจากการเปิดตัวฮอยลุนเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับแต่สโมสรก็ยังมีข่าวที่เป็น Plan B หรือว่าแผน 2 อยู่บ้างนะครับชื่อของโรเมโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันที่ลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอยู่หรือว่าเลออนโกเรตสกาจากไบเยิร์นมิวนิกถูกพูดถึงเช่นกันแต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นชื่อที่ถูกดึงมาเพื่อต่อรองราคากับฟิออเรนติน่าในดีลของอัมราบัตเท่านั้นเองแหละครับอย่างไรก็ตามนะครับดีลที่ 5 ของยูไนเต็ดนั้นน่าสนใจไม่แพ้กันครับเมื่ออนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงไม่แน่นอนนะครับแม้ว่าเทนฮากจะพยายามให้โอกาสอยู่แต่ว่าหลังจากที่อดีตกัปตันแฮร์รี่โชว์ฟอร์มยังไม่น่าประทับใจในเกมอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์นะครับยูไนเต็ดเองก็อาจจะมองหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่หลังจากที่อักเซลดิซาซี่กำลังจะย้ายไปเชลซีนะครับก่อนหน้านี้ก็ยังมีชื่อของชองแคลร์โทดิโบจากนีสแล้วก็เบนจามินปาวาจากไบเยิร์นมิวนิกใน list ที่ทีมสนใจครับแต่ว่าอีกชื่อที่ดีนโจนส์ครับกูรูด้านซื้อขายเสนอชื่อขึ้นมาก็คือจอร์โจสกาลวินีครับกองหลัง wonderkid ชาวอิตาเลียนของอาตาลันตาอดีตเพื่อนร่วมทีมของฮอยลุนนั่นแหละครับโจนส์รายงานนะครับว่ายูไนเต็ดส่งแมวมองไปดูฟอร์มตามปกติเลยครับสำหรับทางสกาวินีนี่คืออีกหนึ่งในตัวเลือกของทีมซื้อขายครับสกาวินีอายุแค่ 19 ปีนะครับอายุการใช้งานยังอีกยาวไม่แพ้ฮอยลุนครับค่าตัวของเขาเนี่ยไม่น่าเกิน 34 ล้านปอนด์ ฉะนั้นแปลว่าทีมอาจจะเอื้อมถึงดีลนี้ในกรณีที่ขายแม็กควายออกจากทีมได้นะครับเขาเป็นอนาคตระยะยาวของทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับ จุดเด่นอยู่ที่ความสูง 194 เซนติเมตร แข็งแกร่งในการเข้าปะทะแย่งบอลดี และจ่ายบอลเข้าพื้นที่แดนฝั่งตรงข้ามได้ดีเช่นกันนะครับ แม้ว่ายูไนเต็ดจะมีข่าวการเซ็นสัญญา 1 ฤดูกาลกับจอห์นนี่ อีแวนส์แต่ว่าข่าวนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากสื่อระดับสูงนะครับ ฉะนั้นสถานการณ์ของดีลที่ 5 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยังเปิดกว้างครับ สกาวินีเองในฐานะดาวรุ่งอาจจะไม่ขัดนะครับ ถ้าจะมาเป็นตัวสำรองไปก่อน แล้วจะค่อยๆพัฒนาฝีเท้าไปเรื่อยๆ นี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจและก็ยังอายุน้อยมากๆนะครับ สุดท้ายครับก็ต้องมารอดูนะครับว่ากองทัพปีศาจแดงจะตัดสินใจยังไงกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งจุดสำคัญอย่างยิ่งก็คือการที่ทีมต้องตัดสินอนาคตของแฮร์รี่แม็กควายให้ได้ก่อนนั่นเองครับแฟนช่องแฟนเพจครับผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากจากเพจคิดไซโค้งนะครับที่จัดโปรเจกต์ Dream Stadium สนามแห่งฝันครับเพื่อทำให้บรรยากาศในการออกกำลังกายเต็มไปด้วยความสุขความสนุกและเหนือสิ่งอื่นใดคือการขับเคลื่อนความฝันของเด็กๆในทุกๆวันผ่านเรื่องราวของกัปตันซึบาสะครับซีซั่นแรกจะถูกจัดขึ้นใน 4 ชุมชนในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับได้แก่ชุมชนแฟลตห้วยขวางชุมชนเชื้อเพลิงชุมชนกุฏิจีนและชุมชนเคหะคลอง 6 จังหวัดปทุมธานีครับโดยนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของสนามแล้วนะครับยังมีการแข่งขันของตัวแทนในแต่ละชุมชนที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยครับติดตามรายละเอียดของงานนี้ได้จากเพจคิดไซโค้งนะครับและท่านใดครับที่สนใจลงโฆษณาในรายการ 5 นาทีปีศาจแดงแล้วก็ Transfer Center Live นะครับเรามีราคาสุดคุ้มพิเศษนะครับ แอดไลน์มาได้ที่ @talktonat หรือว่า inbox มาที่เพจดูบอลกับแนททาง Facebook ได้เลยนะครับและช่วงท้ายเช่นเดิมนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและการรับชมคลิปจนจบนะครับทั้งหมดนะครับเป็นกำลังใจอย่างยิ่งครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ